ปลาค้อเนาะถ้าเกิดภาษากลางจะเรียกปลาช่อน แต่ว่าทางถ้าเอ่อภาษาอีสานแบบคนทั่วไปก็จะเป็นปลาคอเนาะน่าจะไหม <laughs> ปลาคอนะคะน่าเสียงต่ำลงปลาคอปลาคอปลาคอปลาเนี่ยแหละประมาณนี้ปลาคอนะคะ ทางนี้เอิ้นปลาคอเนาะ มีไข่ด้วยตัวนี้ ไปแล้วหนึ่ง เอาเสี่ยวปลานี่มาใบนะคะ หรือว่าเอากลางออกเนาะเอาแต่เนื้อของมันเพื่อจะไปตำป่นนะคะเพราะจะ
สุดยอด
แล้วป่นปลาแซ่บนะเนาะแซ่บกว่ายายอีกซ้ำ
อืม
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องสีนุ่น Channel นะคะ สบายดีพี่น้องสุขุมสุขคน เอ ไอ เอฟ ซี ทั้งหลายค่ะมื้อนี้นะคะ น้องสีนุ่นนะคะ พาทุกคนมาเข้าครัวนะคะอยู่ที่บ้านคุณยายนะวันนี้จะมาเข้าครัวนะคะ เอ็ดแนวกินนะคะ เมนูนั้นก็คือจะเอ็ดป่นปลาค่อนะคะพอดีคุณยายเนี่ยเพิ่นอยากกินป่นปลานะคะ แต่ปลาดุกใหญ่ก็กินบ่ได้ปลาที่เลี้ยงแบบอันนั้นก็กินบ่ได้เพราะมันจะพิษโรคนะคะ ก็เลยกินได้ที่มันเป็นปลาหน้าเท่านั้นก็เลยได้ปลาค่อมาเออถ้าทางน้องสีนุ่นปลาค้อเนาะถ้าเกิดภาษากลางจะเรียกปลาช่อน แต่ว่าทางถ้าเอ่อภาษาอีสานแบบคนทั่วไปก็จะเป็นปลาคอเนาะน่าจะไหม <laughs> ปลาคอนะคะน่าเสียงต่ำลงปลาคอปลาคอปลาคอปลาเนี่ยแหละประมาณนี้ปลาคอนะคะ ทางนี้เอิ้นปลาคอเนาะตอนนี้นะคะได้ต้มน้ำนี่เดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดของเฮาที่ใส่เออที่อยู่นี่นี่ก็คือจะมีน้ำปลาแดะนะคะ แล้วก็มีเกลือนะคะ ใส่แล้วต้มเดือดปุ๊บเฮาก็จะเอาเอ่อตะไคร้นะคะ หรือว่าโหซิเคอร์โหขี้เคอร์ก็ได้โหซิเคอร์โหขี้เคอร์ก็ได้แต่ทางนี้เกินเออภาษากลางจะตะไคร้ภาษาไทยจะเอิ้นโหซิเคอร์โหขี้เคอร์ก็ได้คือกันนะคะ แล้วก็มีหอมแดงหอมแดงนี่บ่รู้ว่าเอิ้นหยัง <laughs> ก็เอิ้นหอมแดง แล้วก็มีมะมะพริกนะคะมะมะคิดนะคะแล้วก็เอิ้นมะคิดมะเผ็ดนั่นสินะ แล้วก็มีรากผักชี ถ้าจะเอาลงทั้งหมดพร้อมกันเลยที่ตรงนี้นะคะ เพราะว่า มันต้มเริ่มเดือดแล้วค่ะ วิธีวิธีนะคะ ค่ะปานี้กันนี่ปลาคอที่เราจะเตรียมไว้นะคะเราจะต้มแล้วก็จะแกะที่หลังเนาะซึ่งสมัครจะเป็นมือสมัครในการแกะว่าจะเป็นปลาทูปลาอย่างนะคะน้องจะเป็นคนแกะเอง แต่ว่าเราจะเอาต้มเอาลงต้มแต่เราจะบ่ได้คนเด้เพราะว่ามันจะคาวนะเคยได้ยินมาว่า นี่ มีปลาคอทั้งเมิดนี่ โอ้ปลาคอนี่มันจะเป็นอย่างนะคะ มีหลายตัวอยู่ มีไข่ด้วยตัวนี้ ไปแล้วหนึ่ง หนึ่งตัว อันนี้ตัวที่สอง นี่ทั้งหมดก็จะเป็นสี่ตัว ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะปิดฝาไว้เลยนะคะก็ต้มไว้พอดีสุกประมาณเอ่อยี่สิบนาที หรือถ้าสุกเร็วกว่านั้นก็ เอาออกมาแล้วก็จะไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปกันเลยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้รอน้องก่อนนะคะทุกคน น้องเวียทำอะไรอยู่ครับ
ซอยหอยอยู่ครับ เอาไว้ก้อย
อืมหอยหยัง
หอยเชอรี่
หอยเซอรี่นะคะ ทุกคนนี่เขาจะไว้ก้อยพร้อมนะคะ น่าจะมีเมนูก้อยหอยแล้วก็ป่นปลามื้อนี้นะคะ นี่พนักงานซอยหอย ส่วนอันนี้อีแม่เอ็ดหยังอันนี้นะ
แม่ก็กำลังหมักหอยให้จะเอาไว้ปิ้งแซ่บแจ่ว
อ๋อ อันนี้จะเซฟไม้ไว้ถ้าอบหรือว่าปิ้งนะคะ ทุกคน อันนี้หมักแล้วเรียบร้อยนะคะผู้ใดอยากรู้ว่าหมักจังไหนก็อาจจะเป็นคลิปหน้าเนาะสูตรเดี๋ยวมาทำแต่เริ่มแรกให้เบิ่ง ก็มีพนักงาน มาค่ะทุกคนได้เวลาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะ เอ่อเอาปลาออกมานะคะ แล้วก็จะมาเอ่อ ใบนะคะ เอาเสี่ยวปลานี้มาใบนะคะ หรือว่าเอากลางออกเนาะเอาแต่เนื้อของมันเพื่อจะไปตำป่นนะคะเพราะจะแล้วคนมาเบิ่งเอ้าอีหยังวะเอามาใบแปลว่าเผือนะ <laughs> แปลว่าหยังนะเอามาใบอะไรนะคะเอาปลามาใบนะคะ
นี่เดี๋ยวเราจะเฮ็ดให้มันเย็นแล้วก็เดี๋ยวน้องสนจะเป็นคนใบเองนะคะ ถ้าเหลือนั่นอะไรก็เอาไปให้จิดุยนะคะ ที่โคกหนองนาเฮารอกินอยู่
เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเอ็ดให้มันเย็นก่อนแล้วก็ใบแล้วก็จะมาเบิ่งวิธีการเอ็ดขั้นตอนต่อไปเนาะไป นี่ค่ะทุกคนก็ใบแล้วแล้วเนาะใบนี่ก็คือเอ่อเป็นการเอาก้างออกนะคะ เวลาเราจำนี่ประสันก้างสิขาคอใดนะคะก็จะใบพยายามเอาก้างออกให้หลายที่สุดนะคะ หรือออกให้หมดเลย อาจจะมีเล็ดลอดไปบ้างกะบ่เป็นอย่างนะคะคอนะกินกับอั้งสิเนาะแล้วมาตำกันดีกว่าค่ะวันนี้ก็มีบักพริกแล้วก็มีเอ่อหอมแดงนะคะเราก็จะตำแต่คุณยายนี่บ่ค่อยมักแบบให้มันตำแหลกไปเลย แต่ถ้าเป็นอีพออีพอสิมักให้ตำแรกๆนะคะ แต่คุณยายนี่เพิ่นบ่มักให้มันแหลกไปเลยนะคะ อันนี้เป็นมักพริกที่เราลงต้มในต้นคลิปเนาะแล้วเราก็จะมาตำเพื่อให้มันแหลกแล้วก็เอาหอมลง แล้วก็จังจะเอาปลาลง แล้วเราก็จะปรุงรสนะคะ ก็จะใส่มักบักเค็ดบักบักเผ็ดป่นนะบักบักขิดป่น แล้วก็น้ำปลาแล้วก็ผงโน่แล้วก็น้ำที่เราต้มตอนแรกนะคะ คุณยายบ่ค่อยมักอันนั้นหลายก็จะเอาพอเบาๆแล้วค่ะจะใส่หอม เราก็ใส่หอมใส่หมดเลยนะคะ ใส่หอมตามเครื่องหอมนี่คือต้องมีเนาะหอมผักชีต้นหอม วันนี้เข้าครัวนะคะ เดี๋ยวจะให้คุณยายซิมว่าเป็นอะไรนะคะฝีมือ มาค่ะวันนี้ก็จะเอาเนื้อปลาลงเลยที่เราแกะไปเนาะทั้งหมดสี่ตัวนะคะ มีไข่มันพร้อมดิท่านผู้ชมไข่มันเห็นแล้วก็คือ ก็คือแกะพร้อมกันนะคะ มีน้องเวียมาแกะซอยพร้อมนะคะก็แต่น้องซูนี่จะบ่อยากให้มันมีกลางเพราะเคยกินแล้วกลางมันติดคอแล้วมันสิบ่แซ่บนะแบบมันจะขัดจังหวะของเราในการกินเนาะตามป่นปลาค่อนะคะ อันนี้มื้อนี้เขาจะป่นเป็นน้ำเนาะบ่ได้ป่นแห้งเพราะว่าเออเราจะต้องการจ้ำน้ำเพราะอีพอเพิ่นสิมักกินแบบมีน้ำบ่มักกินแห้งไปเลยนะคะส่วนคุณยายก็จะบ่มักให้มันหมุนวันนี้เราก็จะตักน้ำต้มของเราใส่สักสามซ้อนนะคะลางคนถ้าเกิดผู้ใดมักอันป่นแบบแห้งก็คือบ่ต้องใส่เลยเนาะเขาก็จะใส่น้ำอีก นี่ค่ะทุกคนก็ อันนี้จะเป็นอีกสูตรนี้สูตรหนึ่งนะคะผู้ใดมักแรกแน่ก็จะตำหลายกว่านี้บัดนี้เราจะมาปรุงเพื่อเพิ่ม สีสันและก็ความแซ่บความนัวนะคะ ทุกคนเราจะใช้มะเขือ ซอสนี้นะคะ เพราะว่า มีแต่ผู้กินเผ็ดบ่ค่อยได้เนาะทุกคน <laughs> เพื่อนนี้มีแต่ผู้กินเผ็ดบ่ค่อยได้นะคะผู้กินเผ็ดก็คือต้องไปตื้มเอาค่ะนะศาสตร์มากินนี่ก็คือต้องตื้มเอาเลย เอาเลยใส่น้ำปลา ผงนัวนะคะ ใส่หลายมันก็นัวหลายนะคะ อย่างที่หูกัน อืม ทุกคนนะคะ เป็นตาคืออยู่บ่แต่ว่าเราจะเอาไปอ้อใส่หม้ออีกอยู่เด้ทางนี้นี่จะ เอ่ออีแม่สิมาพาเอ็ดแบบว่าเอาไปอ้อใส่หม้อนะคะ อีกเทื่อหนึ่ง อุ่นร้อนๆเนาะเดี๋ยวน้องซินุ่นจะ ซิมให้ทุกคนเบิ่ง ว่าเป็นแนวเลย อืม อืมค่ะทุกคนก็ สุดยอดแล้วแซ่บบ่ได้นี่เดี๋ยว เดี๋ยววันนี้เราจะไปเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยนะคะว่า เออเอาไปอ้อแล้วก็เดี๋ยวจะไปให้คุณยายซิม ให้คุณยายซิมรีวิวนั่นเองนะคะไปไปกัน ค่ะทุกคนกะตอนนี้เราออกตักออกมาจากโคกแล้วก็มาตั้งแก๊สใส่แบบนี้เลยเด้ แล้วก็เดี๋ยวให้มัน ฟดๆจักหน่อยก็สามารถเอาไปกินได้เลยค่ะทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งคุณยายรีวิวกันว่าจะเป็นจังเลย ไปค่ะ นี่ค่ะทุกคนเสร็จแล้วนะคะเราจะให้คุณยายของเราชิมนะคะ คุณยายก็บ่นอยากกินเนาะป่นปลาคอเป็นบ่
อืมได้กินป่นปลาค่อนาไอ้ ปลาค่อนาไปป่น
มาซิมกันเลย
ไม่ได้กินหึงนะได้ป่นปลาค่อนานี่นะมันมีแต่ปลาเลี้ยงโซนมากนั่นน้องนุ่นกับพ่อยายอยากกินนะ อืม
มีไข่พร้อมเนาะ
มีไข่โอ้มันต้องฟักไข่เหรปลาแนวนี้มันไข่ได้ระวางไข่
ทุกคน ซิมโซ เอฟ ซี กันจะขำนะคะ
อือหือ
เดี๋ยวเลย
แซ่บ
ไปได้
แซ่บอยู่
เป็นตาออกเรือนได้ยังแต่ว่ายังมีผู้บ่าวได้
ได้
<laughs>
หาได้แล้ว
อ่านะคะลองดูซิมกันอืม
อืม อืม
อืม
แซ่บ
สุดยอด
แล้วป่นปลาแซ่บนะเนาะแซ่บกว่ายายอีกซ้ำ
อืม
<laughs> อืม
บอกเลยว่าอร่อยจริง
แม่ก็ว่ายายแซ่บแล้วหันบ่บ่แซ่บหัน
สุดยอดเหมาะใหญ่นะ
อืม ถึงเลย
ถึงรสเลยมั้ย
อืมถึงรถเลย
นะคะ เอฟ ซี ไปเอสตามกันได้เนาะสูตรน้องนุ่นก็ดูมาจากคุณยายดูมาจากคุณแม่ทำนี่แหละก็จื้อๆเอาเนี่ยจื้ออะไรก็ถามอีแม่เนาะแต่ว่าสูตรนี้ก็ค่อนข้างจะลงตัวนะคะแซ่บเนาะโอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวน้องนุ่นจะขอตัวแล้วเดี๋ยวไปกินข้าวเย็นก่อนเนาะก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้นะคะ
อืม อืมมาเด้อมากินป่นปลาเด้อ
ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะแล้วก็กด
อืม อืม
subscribe ให้กันเด้อก็เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เอฟ ซี จะอย่างกินแรงกินเช้ากินเที่ยงกับคอมเมนต์บอกกันเด้อก็กินข้าวให้อร่อยๆนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะสบายดีบ๊ายบาย
มาเด้อกินป่นปลาเด้อ
อ่านะคะคุณพ่อก็
อ๋อครับครับ
ซิมปิดท้ายนะคะอ๋อ
มามาโอ้ถึงป่นปลา ป่นปลาข้อครับป่นปลาข้อสุดยอดไม่ได้กินโดนเนา
<laughs> ตุยคำน้อยโพดนะคะ
โอ้ ยคำน้อยโพดนี่ครับ
ซดไปเลยสิคะ
อื้อหือ
ไปได้เลย
สุดยอด
ทำข้าวเปล่าเท้านะ
<coughs> แซ่บแซ่บ
<laughs>
ไม่ได้กินนานแล้วครับป่นปลาข้อ แซ่บแซ่บ มาเด้อกินข้าวน้ำกันนะครับ เอฟ ซี ครับ <coughs> ขอตัวกันนะครับบ้านเลยจะได้กินข้าวแล้วบ้านเลย กินข้าวน้ำกันนะครับเด้อ เอฟ ซี บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายค่ะทุกคน มาค่ะจี้หอยนะคะแซ่บๆจี้หอยก็มีนะคะ
อืมที่หอยก็มีบอก
แซ่บนะคะ
มุมหมวกจะปิดประตู
ไปเลย